สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ ADBIG จะพาไปแนะนำโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาเพื่อความบันเทิงในราคาประหยัดโดยเฉพาะเลยนะครับ โน้ตบุ๊กด้านซ้ายมือของเพื่อนๆและด้านขวามือของผมนี่เองแหละครับ นั่นก็คือ Lenovo C สามสี่ศูนย์ นะครับ โน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับลูกชายลูกสาวหลานๆอะไรก็ตามแต่นะครับ ในราคาที่ประหยัดมาก เพราะตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกและประหยัดทีเดียวเนาะ มาพร้อมความสามารถมากมาย รวมไปถึงสเปคที่น่าสนใจมาก เพราะสเปคเครื่องของเขาครับ เจ้า C สามสี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่างตัว Ryzen นะครับ ซึ่งเป็น Ryzen ห้า สามพันห้าร้อย ยู ครับ เป็น ซี พี ยู สำหรับตัวโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะครับ ที่มีตัว clock สูงสุดอยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นแบบ สี่ core แปด thread กันเลยทีเดียวใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับในส่วนของตัว แรม ครับ ติดมาให้ในตัวเครื่องน้อยไปหน่อย จะเป็นแรมแบบฝังอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ผมแนะนำเลยถ้าซื้อไปควรอัปเกรดเพิ่มก่อนเลยนะครับ อัปเกรดสักอีก แปด กิกนะครับ รวมเป็น สิบสอง กิกจะใช้งานได้ดีขึ้น ตัว เอส เอส ดี ครับ ติดให้มาในตัวเครื่องนะครับ เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับสามารถอัปเกรดได้ เพิ่มเติมความจุได้อะไรได้นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะเป็น Radeon Vega แปด ที่จะเป็น เอ พี ยู ติดตั้งมาในตัว ซี พี ยู เลย ก็จะไม่มีการ์ดจอแยก แต่ความแรงของเขาก็แรงเพียงพอที่จะทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับ แบตเตอรี่จากที่ผมลองใช้มาโน้ตบุ๊กตัวนี้เปิดวิดีโอนะครับผ่านเบราว์เซอร์อย่างตัว Edge นะครับ ผมดูคลิปอะไรต่างๆ ต่อเนื่องได้มากถึง ห้า ชั่วโมงด้วยกัน ดังนั้นถ้าใช้ทำงานนะครับ ผมว่ามี หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงสบายๆเลย ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของเพื่อนๆบนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งตัว body ของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบปกติทั่วไปแล้วนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าโน้ตบุ๊ก ทู in วัน หรือโน้ตบุ๊กแบบไฮบริดโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ครับสามารถหมุนจอได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เดี๋ยวลองหมุนให้ดูกัน นี่แบนราบไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ หรือจะหมุนกลับมาเป็นในฝั่งของโน้ตบุ๊กก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ความสามารถของเขาแน่นอนอย่างที่เห็นแล้ว นั่นคือการหมุนนะครับ พับแบบนี้ บิดไปจนแบบนี้ก็ทำได้นะครับ โดยโหมดการทำงานของโน้ตบุ๊กก็จะมีหลากหลายโหมดขึ้นอยู่กับเพื่อนๆใช้งานกัน ก็จะเป็นโหมดตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นโหมดแบบ clamshell นะครับ ก็เป็นโหมดทั่วไปนะครับ เหมือนที่เราใช้โน้ตบุ๊กในชีวิตประจำวันทั่วไปเลย ต่อไปก็จะเป็นในโหมดเต็นท์โหมดนะครับ เต็นท์โหมดก็จะเป็นโหมดที่ลักษณะคล้ายๆเต็นท์แบบนี้ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ หน้าจอก็จะกลับด้านมาเป็นแบบนี้ให้อัตโนมัติเลย นี่ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคล้ายๆกับ Cinema Mode นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโหมดที่ให้เราดูหนังได้แบบเต็มตาเต็มอารมณ์เลยแบบนี้นะครับ อ่า ก็เปิดหนังเปิดอะไรดูได้เลย รวมไปถึง Tablet Mode นะครับ ซึ่งก็จะใช้แบบนี้ได้ นี่ครับ เอาไว้อ่านคอมเมนต์ เอาไว้ส่อง Facebook เหมือนเป็นตัวแท็บเล็ตใหญ่ๆ ขนาด สิบสี่ นิ้วตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะโน้ตบุ๊กตัวนี้มีขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ สามารถอ่านเข้าเว็บไซต์เข้า Facebook และที่สำคัญเนี่ยตัวโน้ตบุ๊กนะครับจะเป็นหน้าจอสัมผัสอีกด้วย นี่ฮะ สไลด์ดูได้เลย ในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆ เพลิดเพลิน อ่านข่าวการเมือง อ่านข่าวแบบพันทิป อ่านข่าวฟุตบอลได้หมดนะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะเขามีปากกามาให้ด้วย ซึ่งเจ้าปากกาตัวนี้สามารถขีดขีดเขียนเขียนใช้งานแทนนิ้ว ใช้งานแทนการสัมผัส หรือแม้แต่วาดรูป ใช้ตัดต่ออะไรก็ทำได้นะครับ แถมมาให้ด้วยในตัวเครื่องนะครับ เป็น bundle มา ซึ่งตัวปากกาเองนะครับ เขาจะติดมาให้ในแพ็กเกจจะสามารถเสียบกับรู ยู เอส บี ได้นะครับ แต่จะเป็นเสียบเฉยๆนะ จะไม่มีการชาร์จอะไรนะครับ เพราะตัวปากกาจะเป็นปากกาที่ต้องใส่แบตในตัวแบตเตอรี่ในตัวเนาะ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปากกาที่มีชื่อว่า Active Pen นะใช้ ขีดขีดเขียนเขียนได้แบบนี้เป็นต้น สไลด์ดูนะครับ จิ้มโชะ อ่านข่าวนี่ได้เลยนะครับ อยากจะอ่านการเมือง อยากจะดูพรกฉุกเฉิน อะไรแบบนี้แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวปากกาที่แถมมานะครับ Active Pen ถือว่าคุ้มนะ มีปากกาแถมมาให้ด้วย ส่วนตัวบอดี้โดยทั่วไปนะครับ ภาพรวมของตัวโน้ตบุ๊กก็จะค่อนข้างดูดีทีเดียว โดยตัวโน้ตบุ๊กนะครับจะมาใน โทนสีออกแนวเมทัลลิกนะครับ ออกแนวเทากันเมทัลลิก อันนี้ผมชอบส่วนตัวสวยมากนะครับ ผิวเรียบตรงนี้มีโลโก้ Lenovo ด้านขวาเท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างพรีเมียมดูหรูหราทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบานพับที่สามารถใช้งานได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลย ผืนเรียบครับ มีรูน็อตต่างๆนะครับ ซึ่งก็รูน็อตพวกนี้ฮะจะไม่ใช่เป็นสี่แฉกนะครับ จะเป็นหกแฉกนะครับ ถ้าจะใช้ก็จะต้องใช้ไขควงเฉพาะในการแกะอัปเกรดครับ แต่สามารถอัปเกรดพวกแรมเปลี่ยน เอส เอส ดี อะไรเพิ่มได้ตามแต่เพื่อนๆจะชอบเลย พร้อมกันนั้นครับ ตัวเครื่องก็จะมีตัว Windows สิบ มาให้ด้วยเป็น Windows สิบ Home แท้ๆเลย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ แค่ตัว Windows นี่ก็ สามถึงสี่พัน บาทแล้วนะ เออ นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะครับ ดูดลมเย็นเข้าไปและระบายความร้อนออกบริเวณด้านหลังแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ สอง จุดสบายๆเลย พอเชื่อมต่อครับ มีมาให้อย่างครบครันครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่ออย่าง ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ เอส ดี card reader นะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่บริเวณด้านขวาของเครื่องนะครับ และไฟแสดงสถานะต่างๆ อยู่บริเวณด้านขวาของเครื่องเช่นกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีในฝั่งของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี Type C Audio Combo Jack สำหรับต่อหูฟังต่อลำโพงต่างๆ ต่อไมค์นะครับ และพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟขนาดเล็กอยู่บริเวณตรงนี้ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ตัวชาร์จไฟแบบ Lenovo ทั่วไปนะครับ จะยังเป็นหัวคล้ายๆกับหัวเข็มอยู่อ่านี่ตรงนี้นะครับ ในภาคส่วนของตัว body ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ขนาดของตัวโน้ตบุ๊กภาพรวมจะอยู่ที่ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ให้ดูกันแบบนี้เป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว ตัวจอนะครับจะเป็นกระจกนะครับ เนื่องจากว่าต้องใช้ในส่วนของการทัชสกรีนก็จะมีข้อจำกัดนะครับที่จะต้องใช้จอกระจกเป็นหลักนะครับ ขนาดนะครับอย่างที่แจ้งคือ สิบสี่ นิ้ว Panel เป็น ที เอ็น นะครับ ซึ่งน่าเสียดายตรง Panel ก็คือพอมันเป็น ที เอ็น ปุ๊บมุมมองนะครับ เวลาก้ม เวลาเงย สีมันจะเพี้ยนนะครับทำให้เวลาที่เราปรับโหมดอื่นในการใช้งานเช่นโหมดดูหนัง แบบนี้เราจะต้องปรับองศาของตัวเองนะครับ หรือปรับโน้ตบุ๊กค่อนข้างเยอะหน่อย เพื่อให้ภาพที่ออกมามันคมชัด แต่ถ้าเปลี่ยนองศาปุ๊บภาพเพี้ยนเลยนะครับ น่าเสียดายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ถ้าเป็น tablet mode นะครับ ถ้าดูมุมมองแบบแนวกดแนวตั้งเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะภาพเพี้ยนไป แต่ถ้าเราใช้งานคนเดียวจัดองศาของเราเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวหน้าจออย่างที่บอกไปนะครับ เป็นทัชสกรีนด้วยดังนั้นก็ใช้การกดการทัชอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองนี่เลยนะครับ มีตัวคีย์บอร์ดนะครับที่ตัดตัว numeric ออกนี่เลย แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆ บริเวณด้านบนครบถ้วนครบครันนะครับ โดยตัวคีย์บอร์ดก็จะไม่มีไฟแสดงสถานะแต่ประการใดนะครับ จะล้นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ touchpad ที่เป็น touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ มีความลึกลงไปเล็กน้อยนะครับ touchpad ก็จะเป็นพื้นผิวด้านที่แตกต่างจากตัวบริเวณขอบด้านข้างนะครับ ตัวบริเวณที่วางมือ ซึ่งที่วางมือเนี่ย feel ของเขาเนี่ยจะออกในลักษณะของอารมณ์คล้ายๆกับอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนของที่วางมือนะครับ ด้านนี้ก็จะมี Fingerprint Scanner นะครับ เรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ได้นะครับ Fingerprint Scanner มีสติกเกอร์ระบุในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กในราคา หมื่นสี่พัน ที่แบตเตอรี่อึดมากๆตัวหนึ่งนะครับ ใช้งานทั่วไปอย่างต่ำต้องมี หก ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็หมุนจออะไรต่างๆได้ พร้อมกันนั้นนะครับ ตัวเว็บแคมต่างๆ ก็จะอยู่ด้านบนเป็น เจ็ดสองศูนย์ นะครับ มีสติ๊กเกอร์ Ryzen ห้า นะครับ มีในส่วนของตัว Radeon Graphics นะครับ ที่เป็น Vega แปะแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ซึ่งนี่ก็คือลักษณะทางกายภาพของตัวโน้ตบุ๊ก รวมไปถึงจะมีโลโก้ Lenovo นะครับ เป็นคล้ายๆแท็กกระเป๋าแปะอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวเจ้าโน้ตบุ๊กเองก็เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจนะครับ ด้วยความที่มันใช้งานได้อย่างหลากหลายโหมด อ่ะ นี่ก็คือตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ในส่วนของตัว Lenovo นะครับ ที่เป็นตัว C สามสี่ศูนย์ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในซีรีส์ของ IdeaPad นะครับ ปากกา เดี๋ยวให้ดูกัน เขียนเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ฮะ วงกลม เป็นหัวใจ นี่ก็ได้นะครับ จะไปใช้กับโปรแกรมอันนี้ผมทดสอบให้ดูกับโปรแกรมง่ายๆเนาะ แต่ถ้าเอาไปใช้กับพวก Photoshop ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือโปรแกรมที่เป็นการทำงานต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาการทำงานเพิ่ม productivity ก็ได้นะครับ ในราคา หมื่นสี่พัน ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าราคาคุ้มค่าโอเคอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวใช้ปากกาเสร็จแล้วลองไปดู performance ของตัวโน้ตบุ๊กกันบ้างว่าพอเอาไปใช้งานด้านอื่นๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
Radiant's mid tower's coming apart. The Dire might want to mine their top tower. Radiant's bottom tower ain't a pretty sight right now. Dire's top tower's getting beat down. Dire's top tower, you know the drill.
น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Lenovo C สามสี่ศูนย์ ครับ ต้องเรียกว่าเป็น two in one ครับ ตัว Hybrid Notebook ที่ปรับหน้าจอหมุนได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานทั้งดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือแม้แต่บันเทิงนะครับ ได้หมดครบและตอบโจทย์ทีเดียว แต่น่าเสียดายนิดนึงครับว่าแรมมันน้อยไปหน่อยแค่สี่กิกเองนะครับ ถ้าอัปเกรดเพิ่มเติมเป็นแปดกิกได้เนี่ยจะเยี่ยมมากๆเลย ส่วนของภาพเองครับก็อาจจะมีติดขัดอยู่บ้างในบางมุมมองนะครับ เรียกว่าถ้าใช้คนเดียวเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีคนอื่นมาดูอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะต้องปรับองศาให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพรวมก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ราคาคุ้มค่าในราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลองดูครับเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งในโน้ตบุ๊กสำหรับการศึกษาและความบันเทิงในราคาประหยัดครับผม